ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่ส่งมาให้นายช่างจนว่า อยากจะโพสต์ลง TikTok เวลาไหนดีจะมีคนดูเยอะๆอ่า สำหรับสาวก TikTok นะครับสำหรับใครที่ชอบใช้ TikTok นะครับ เป็น ชีวิตประจำวันนะครับสำหรับใครที่ชอบดู TikTok นะครับ อยากจะโพสต์เวลาไหน ให้ มีคนดู เยอะๆนะครับทำอย่างไรนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่นายช่างจนใช้อยู่นะครับนายช่างจนสมัคร TikTok มาแล้วเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปติดตามนายช่างจนได้นะครับ ที่ TikTok นายช่างจนนั่นเองนะครับโพสต์อย่างไรให้มีคนดูเยอะๆเดี๋ยวนายช่างจนจะพาเข้าไปดูนะครับอันดับแรกครับเปิดเข้าไปนะครับที่แอป TikTok ของเรานะครับเปิดเข้าไปที่แอป TikTok ของเรานะครับ พอเปิดเข้ามาที่ TikTok ของเราเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆมากดที่
ชุดนี้เท่าไหร่ บอกกันคำเดียวครับว่า สามหมื่น ยกไปหมดตรงนี้ครับผมชุดน้ำระบบปิด
ฉันตรงนี้นะครับ ฉันนะครับเพื่อนนายช่างจน
สามตอนจากสึนามิ ชุดนี้มากับ Intel Core ไอห้า Gen สิบพร้อมจอยี่สิบสี่นิ้วครับไอ
นี่นะครับรูปคนหัวมุมเมมเมงเมงเนี่ยครับ
พี เอส เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์จาก Acer มีลำโพงในตัว
มุมล่างขวานะครับกดที่
ประกัน
คนหัวเมงเมงนี้เลยนะครับ อ่ะ พอกดมาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็มากดที่คำว่าบวกตรงนี้นะครับกดที่คำว่าบวกเลยนะครับ กดปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็มาที่คำว่า ไลค์นะครับไลค์ตรงนี้นะครับเลื่อนมานะครับเลื่อนมาที่คำว่าไลค์นะครับ อ่ะพอเลื่อนมาปุ๊บนะครับเพื่อนๆจะเจอสิ่งนี้ เห็นไหมครับ ผู้ติดตามนะครับ สามจุดเก้า เค นะครับก็คือ สามพันเก้าร้อย คนนะครับตอนนี้ของนายช่างจน นะครับที่เป็นคนติดตามนายช่างจนอยู่ใน TikTok นะครับเขากำลังออนอยู่นั่นเองนะครับเมื่อไหร่ที่เรายิงไปตอนนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย คนจะเห็นทันทีนะครับเห็นโพสต์ของเรานะครับทันทีนั่นเองนะครับมันจะไปแจ้งเตือนที่มือถือเขาว่าเราได้โพสต์ลงไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะรู้ว่ายิงตอนไหนดีนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเข้ามาสังเกตไลค์บ่อยๆนะครับเข้ามากดที่ไลค์บ่อยๆนะครับเพื่อนๆลองสังเกตแล้วก็จดไว้ก็ได้นะครับว่าเวลาที่เวลาเท่าไหร่นะครับคนจะอ่อนเยอะนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ยิงไปเวลานั้นนั่นเองนะครับก็ลงคลิปเวลานั้นเลยนะครับแล้ว เพื่อนๆก็จะได้ยอดดูยอดไลค์เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่สาวก TikTok ใช้ได้นั่นเองนะครับก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องนายช่างจนที่ TikTok ด้วยนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับนายช่างจน ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆกดติดตาม ที่มาจาก YouTube หรืออาจจะไม่ได้มาจาก YouTube นะครับที่ติดตามนายช่างจนก็ขอขอบคุณนะครับก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับอยากลง TikTok ให้มีคนดูเยอะๆทำตามคลิปนี้เลยนะครับสวัสดีครับ